นี่ครับชม ผัดเผ็ดปลาช่อนนานะครับพริก
โอ้ โอ้วันนี้
ครับอันนี้เป็นผัด
ประเดิมเมนูใหม่
อ่าประเดิมเมนูใหม่นะครับผัดเผ็ดปลาช่อนนานะครับ อ่าร้านพี่ปูนะครับหน้าซุ้มวัดสำโรงใหญ่ตำบลหินปะ
จังหวะมีคนเอามาขายให้พอดี
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีอันนี้เป็นเมนูใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นเมนูใหม่ถ้าท่านใดสนใจก็แอดมาเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ใน Facebook แล้วก็ในช่องเนาะอ่า ลองแวะมาชิมดูเดี๋ยวลุงพงษ์จะลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่มาจัดครับนี่พริกน้ำปลาร้าน พี่ปูนะครับนี่เห็นไหม นี่นะโอ้ท่านผู้ชมดูดิ นี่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 พริกน้ำปลาก็เด็ดนะ นี่ มาครับกินข้าวกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมมาครับ
คั่วอะไรวะ
นี่
แกง
ผัดเผ็ดปลาช่อนนานี่ดูชิ้นนะครับของเชฟปูเป็นชิ้นดีมากนะครับแล้วเครื่องอ่ะพริกไทยท่านผู้ชมดูดิ
แกงหอยสับปะรดอ่ะ ใส่หอยเยอะแยะสับปะรดสองสี่ลูก
พริกไทยสดนี่
แกงสับปะรด
เป็นเมนูใหม่นะครับที่ร้านอ่ะลุงพงษ์มาชิมก่อนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะครับเดี๋ยวลุงพงษ์ลองชิมดูก่อนนะครับ
คั่วอะไร
อย่าเพิ่งกินกับข้าวสิ
อ่า
ต้องกินเพียวๆก่อน
เอาเอาเอาลองชิม นะครับอ่า
แล้วมันก็ แกงสับปะรดลูกแล้วก็มาผัด
นี่นี่ ยังไม่ชิมกับข้าวก่อนเนาะนี่
ผัดมะระใส่
อ่าเจ้าของร้านบอกว่าให้ชิมแบบแบบนี้ก่อน
ก็ใส่กระเทียมดอง
อ่าดูนะ
กระเทียมดองโคนอ่ะ
ผัดมะระ
อืม
เออ
แต่มันต้องใส่อันนั้นนะ
โอ้
ดอง
อืมได้ท่านผู้ชม อร่อยมาก
มัน
อืมเอาเลยกินข้าวเลยหิวแล้ว
กระเทียมโทนผัดกระเทียมโทนแล้วก็เอามะระ
อืม
ล้างน้ำเกลือน้ำเกลือแล้วมันก็ไปลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นผิวปีเลย มันก็ผัด แล้วใส่กระเทียมโทนแล้วก็มันก็หั่นต้นหอมโรยโรย
การทำอาหารนะอายง
อืม
เออ
อาตุ่มมันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะมันไม่ได้
อืม
เออ
เหมือนอย่างสมัยก่อน
อืมอืมอืม
แล้วมัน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 ก็ทำเออมันก็ดูมันก็
ว่า
อืม
น่ากินนะ แล้วมันทำเนี่ยพอเวลานั้นมันใช้จับโยน
อืมอืม
จับโยนจับโยนแต่มันล้างหมดนะนะของมันทำอ่ะ
อืม
แล้วยังกับแกงสับปะรดอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะ
ใส่หอยเยอะ
ดูอร่อย อืม อืม อ่า อร่อยมาก อือหือ เด็ดเด็ด
อันเนี้ยผมไม่ได้เรียกผัดเผ็ดนะ
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกผัดฉ่า
ผัดชาใช่ไหม
ถ้าผัดเผ็ดอะมันจะมีพริกแกง
อ๋อ อืมอืมโอเคโอเค
เวลาลูกค้าสั่งลูกค้าต้องระบุด้วยนะคะว่า
ว่าเป็นผัดเผ็ดหรือผัดชาใช่ไหมอันนี้เป็นผัดชานะท่านผู้ชม
เออ
อืม
แต่มันไม่ฉ่า
อืม แต่ผมว่าดีนะเห็นไหมเหงื่อเหงื่อเริ่มออกแล้ว อืมได้ ดีเลย ต้องมาชิมเองนะถ้าอยากอร่อยอ่ะ นี่นะครับ นี่พริกไทยท่านผู้ชมดูเครื่องเดี๋ยวไม่ห่วงเครื่องด้วยร้านนี้นะ
วันหลัง
เดี๋ยว
มีตังค์นั่นๆลองไปกินร้านจอร์จเย็นเจี๊ยบ
อืม
ที่ไหน
ทางไป
อืม
ไอเนี่ย ไปแถวนครสวรรค์หรืออะไรอะ
อืม
เป็นร้านอาหารป่า
อืม
อืม
ปลาเขามีหน้าตุ่มไอตู้แช่ตู้ฟิตอะ
อืม
แบบมีแต่ปลานานาชนิดทั้งนั้นเลยอะ แล้วมันทำให้น้ำน้ำเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ย
อืม
เป็นวุ้นเลยอะ
อืม อืม
เป็นไอ้ปลาใช่ไหม
เขาก็มีทุกอย่างนั่นแหละแต่ปะร้านเขาก็จะมีปลาเป็นหลัก
อืม อืม อร่อยมาก
มีปลาบึก ปลา อะไรนะเขาเรียกปลาเท้าใช่ไหม
อืม
มีปลาเท้าแล้วก็ปลาอะไรอะที่
อืม
แต่นครสวรรค์มันมีปลาขาวมีไอ้ปลา
มัน เออไอปลาขาวทอดน้ำปลามันอะโอ้โห
เออ
แม่งไอไอหม่อมถนัดแดกอะไปไม่รู้กี่รอบแล้ว
เออนั่นแหละปลาขาวว่าแต่นครสวรรค์ปลาขาวปลากด
อืม
เออปลากดปลาคังอะไรต่ออะไรเขามีสารพัดเนี่ย
เออ ก็เห็น
มันก็แบบอยากเอาตุ่มไปหามาอย่างเงี้ย
แล้วมาขาย
มันก็จะมีคนมาขายบางทีมีสองตัวมันก็ซื้อแล้วแล้วมันก็ฟิตฟิตฟิตไว้อะ
อืม
ไอ้
อร่อยมาก
แถวชัยนาทก็เหมือนกัน
เออเออนั่นแหละประมาณชัยนาทนั่นแหละร้านมันจะอยู่
อืม
เวลา
แม่น้
เวลาใครมีมาขายมันก็เอาแล้วร้านมันก็จะมีของปลาปลาไอ้ปลา
อืม
ำแบบมันทำปลาปลาเท้าทอดน้ำปลานะอาตุ่ม น้ำมันก็
อืม
เหมือน
ทำน้ำยำเหมือนคล้ายๆเหมือนยำมะม่วงอ่ะ
เออแล้วก็ไอ้
อืม
เจหมูปิ้งเนี่ยเขาเคยไปบ้านเขาเคยซื้อมา
อืม
ก็จะออร่อยสักแค่ไหนเนาะมันก็แค่เหมือนพริก
พริกไทยผมชอบพริกไทย อร่อยมากอือหือ
แกงพริกชีปลา ปลาอะไร ปลาเนื้ออ่อน แต่ไม่รู้ขายเท่าไหร่นะน่าจะมี มีคนขายมาซื้อ
เขามีหมดแหละชูชงชูชีต้ม
อืม
ใครชาวบ้านหามาได้ตัวสองตัวเขาก็
เออใช่ ซื้อ
สะสมสะสมเขาก็โยนลงตู้ลงตู้ฟิตไว้ สมัยเนี้ยจะให้มาหาโอ้โหเป็นๆสดๆกำลังดิ้นดิ้นไม่มีหรอกเขาก็บอก
ไม่มีหรอก อืม
ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยคุณก็ไม่ได้กินหรอก
อื้อหืออร่อยมาก
กบเกือบมันนี่แม่งตัวนึงเกือบครึ่งโลอ่ะ
อืม
น่องกบนี่ปลาน่องไก่เลยอ่ะ
เออ
อืม
ไอ้นะ
ครับ อืมอ่า อืมท่านผู้ชม สุดยอด
อ่ะแล้วพุงพึงหายไปไหนหมด
พุง พุงนี่ครับพุง
แสดงว่า นี่เนี่ย
ครับ <laughs> ครับพุงปลาครับ
ปกติพุงมันจะต้องเป็นยวง
อืม นะครับ อืม คำนี้ท่านผู้ชมมา
โอ้ถ้าวันไหนจังหวะเจอ
อืม อืม
เออช่วงที่ปลามันมีไข่หน้าอะไร
อืม เก่งมาก สุขมากที่ได้กินรสชาติแบบนี้
เมื่อที่ตรงบ้านแพทย์อะตุ่มต้มยำพุงปลาช่อนน่ะ
อืม อืม
มันขายแค่พุงปลาช่อนแต่แต่พุงมันอ่ะมันมีไข่
อืม
มันขายต้มยำพุงปลาช่อนแล้วก็มีหัวปลา
อืม
เนื้อปลาไม่มีหรอกมีแต่พุงกับหัวแล้วก็มีไข่เป็นลายๆ
ฮะ
โอ้โห เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อสำหรับร้านเขาอะ
เนี่ยเมนู
ใครไปใครมาต้องสั่งกิน
เมนูใหม่ของร้านพี่เขาเด็ดจริงๆนะ
ต้มยำไม่เหมือนอย่างบ้านเราต้มอะใส่พริกแห้ง
อืมขอบอกเลย
ต้มน้ำใส
เออเป็นต้มน้ำใสแล้วก็ มีพริกขั่วที่เขาป่นๆไว้อะ
อืม
ของทอด
อืม
แต่ที่หายไม่ไหวเคยไปกิน
เจ๋งมาก
มันเยิ้มเลยอะ
ราดข้าวหกสิบบาทนะเนี่ยเมนูเนี้ยผมว่าคุ้มมาก ปลาช่อนนาด้วยนะ
ปลาเลี้ยง
อืม
แบบ
เห็นว่า
ผมต้องบอกว่าเราขายเอา
อืม
อยากให้ลูกค้าได้กิน
อืม เด็ด นะ อืม ดูเหงื่อดูเหงื่อ
เป็นประเก็นแตก
อืมอืมปลาเค็มแตกเลยอร่อยมาก เนาะ อยากให้ อยากให้ เอฟ ซี นะหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเรามาชิมดูนะอร่อยไหมอร่อยนะแต่ลุงพงษ์เป็นคนที่แบบ พวกอาหารเนี่ยจะนิดนึงนะครับ
พงพงฝากอันนี้ด้วยว่าถ้าจะมาก็หมายความว่าต้องโทรมาสอบถามว่าเออวันนี้ มีหรือไม่มีเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่โทรมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไม่มีแล้วจะ
อืมอืม อืม
เสียเวลาเสียเที่ยว
อืมอืมนะ ก็เหมือนที่เจ้าของร้านเขาบอกว่าให้โทรมาก่อนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสามสองหกสี่หกสี่ศูนย์หกนะครับอ่าโทรมาว่าร้านเปิดไหมนะครับแต่ลุงพงษ์ขอเติมข้าวก่อนนะอร่อยไหมอร่อยนะเนี่ยเห็นไหมจานที่สองละ เนี่ยเห็นไหมเมาเลยเลย โอ้เด็ด
โอ้ย
เนี่ย
กูมาขี้เหร่เนี่ยนะวันนี้
เด็ดเด็ดมากเด็ดมากนะ อือหือนี่ท่านผู้ชม
พี่เป้าก็ไปทำมาแล้วเนี่ยเมื่อเช้า
อืม นะ
ไปวัด
แก้มปลา อืม แก้มปลาช่อนนี่สุดยอดมาก
เพื่อนผัวกินเหล้าพาไป
อืม
โอ้ยเป็นเกย์ก็เป็นแต่หน้า
อืม อืม
ไม่วายไอ้โซ่ที่ขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ผัวเมียขับรถยนต์ไม่เป็น
อืมอืม
ก็ยังดี
แต่ไอเนี่ยมันดี
เออมันก็ยังดีพาไปนะ
ก็เติมน้ำมันให้เขาอะแหละ
ไปทำที่ไหน
วัดตะวันเย็น ไปทำต้องสองร้อยนะ
อืม อืม
เนี่ย
กินอะไรดี
จะไปนานหรือกลับมาแล้วเนี่ย
จะไป เขาหว่านปุ๋ยรอบบ่าย
อืมอืม
โอ้ยทำไมหวานหลายรอบหลายจัง
พนักงานข้าวครับ
ครบสองเดือนหว่านรอบสองไง
เดี๋ยว
อืม
หว่านปุ๋ยรอบสอง
พนักงานข้าวครับ
กินอะไรเนี่ย
ผัดฉ่าปลาช่อนนาครับเด็ดมาก
อือหือ
จานจานสองแล้วเติมข้าวแล้วเนี่ย
เออ
อืม เมนูใหม่ของร้านพี่ปูเขา อืมหกสิบบาทหกสิบบาทอืม
ปลาช่อนน่ะเหรอ
ง่ายครับ
กินอะไรดีวะปู
อร่อยมากอืม ดูดิเครื่องเครื่องอะไรเต็มหมดเลย
หกสิบหกสิบเขาก็ได้เต็มจานเนาะ
อร่อย
เออเขาก็ไป
หกสิบ
หมายหมายหมายถึงว่าราดหมายถึงว่าราดข้าวราดข้าวราดข้าว
ไม่ใช่ เออ
โอ้มีผักอย่างนั้นราดข้าวด้วยเหรอ
ต้องเป็นไอ้นี่ไม่ได้
อืม
เหรอ
มีแล้วแต่ว่าจะมีปลาหรือไม่มี
เหรอ
อืมขึ้นอยู่วัตถุดิบว่ามีปลาไหมเพราะปลาช่อนนามันหายาก ให้โทรมาก่อน
อันนี้
นะให้สอบถามก่อนว่ามีมีไหม ถ้าถ้ามีได้กินแน่นอนนะครับ
สิบสามบาท
เออ
อืม
เพราะว่าสิบบาทหมด
กินอะไรดี
ลุงพงษ์ผมจะทำนาทาเล็บ
นะ
อืม
สีชมพูอย่างเงี้ย
เอ้าเวลานั่งเล็บมันดำนะแต่ก่อนที่เรา
อืม
คนมา
ซ่อมข้าวมาก่อนอะโอ้เล็บเหลืองเลยนะ
อืม
เล็บก็เหลืองเหลือง
อร่อยมาก
โดนไม่แก่เลย
อืมเด็ดมาก
โอ้
ครับ
ข้าวสี่เดือนนู่น
ได้กี่เดือนแล้ว
อืม
วันที่สี่นี่ก็สองเดือนแล้ว
อืม อืม
อืม
อร่อยมากอ่าอืม อร่อยจัง อร่อยมาก
อืม
เนี่ย
โอ้มีถ่ายคลิปด้วย
อืม ครับ
นะเอากล้องมาให้หนูไป
ครับ
ถ่ายคลิปด้วย
ใช่ครับเนี่ย
เออ
ได้ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เด็ดจริงไม่เด็ดจริงเนี่ย
ปลาช่อน
อร่อยข้าวนาข้าวนา มา อืม อืม หกสิบบาทราดข้าวนะครับท่านผู้ชมโอเคนะ อืม อร่อยจริง
เออ ร้อน
อ่าร้านนี้ฝากเลยก็แล้วกันร้านพี่ปูหน้าซุ้มวัดสำโรงใหญ่ เดี๋ยวให้สิบล้อวิ่งผ่านไปก่อน อ่าร้านพี่ปูหน้าซุ้มวัดสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ ให้โทรมาก่อนเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง หก สี่ หก สี่ ศูนย์ หก นะครับว่ามีวัตถุดิบหรือเปล่านะครับถ้าจะเป็นเมนูนี้นะครับลองมาชิมดูลุงพงษ์ว่าผ่านนะจาก ความอร่อยอยากให้เพื่อนๆได้มาชิมกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องด้วยนะครับเอ่อนอกจากช่องนี้ลุงพงษ์กินชอบนัว
ส่งมา
นะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งลุงพงษ์พากิน Channel เนาะแล้วช่องใหญ่ก็คือช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับฝากเป็นกำลังใจ ให้กับลุงพงษ์ด้วยเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เป็นหวัดละไอไงแล้วก็กินข้าว
บ๊ายบาย
กินยา